ในปีใหม่ ปี 2559 ที่จะมาถึงนะครับ รัฐบาลได้มอบให้ทุกกระทรวง ดำเนินการกิจกรรมโครงการต่างๆเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชน รวมแล้วนี่ก็ประมาณเกือบ200 โครงการ รวมแล้วทุกกระทรวงนะครับในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเรามี8โครงการด้วยกันแล้วก็เป็นโครงการที่ อาจจะไม่ใช่โครงการลดแลกแจกแถมก็จะเป็นโครงการที่เน้นในเรื่องของ ความสุขทางใจนะครับแล้วก็ความเป็นสิริมงคล ที่ให้กับประชาชนเพื่อจะเข้าสู่ปีใหม่และก็วันใหม่ กิจกรรมหลักๆด้วยเนี่ยนะครับก็จะขอเรียนว่าเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและกิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม เรื่องของการไหว้ ฝนนะครับทำให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ซึ่งปีนี้เราก็ขาดแคลนน้ำนะครับ และกิจกรรมต่อมานี่ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรม ไหว้พระ9วัดสืบสิริสวัสดิ์9ราชการก็จะจัดกิจกรรมให้ประชาชนได้มีโอกาสไปสักการะบูชาพระพุทธรูปสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดต่างๆซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลของราชวงศ์จักรีตั้งแต่วัดประจำรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เก็บเงินให้ประชาชนเนี่ยได้เดินทางฟรีโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับขสมก.กิจกรรมต่อมาซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญแล้วก็เป็นสิริมงคลจริงๆก็คือสวดมนต์ข้ามปีนะครับก็เป็นกิจกรรมที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับองค์กรต่างๆเนี่ย30 องค์กรนะครับจัดการสวดมนต์ทั้งในส่วนกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดในกรุงเทพนี่ก็ประมาณ200กว่าวัดส่วนในต่างจังหวัดนี่ก็ร่วมกับองค์กรทางศาสนาองค์กรภาคเอกชนภาคประชาชนและพระสังฆาธิการรวมแล้วนี่ก็ประมาณนับหมื่นวัดใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ กิจกรรมต่อมานี่ก็จะเป็นเรื่องของ การเปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติซึ่งมีอยู่ประมาณ40กว่าแห่งอุทยานประวัติศาสตร์9แห่งและโบราณสถานซึ่งปกติเราเก็บเงินเนี่ยก็อีกประมาณนับร้อยแห่งในช่วงปีใหม่นี้เราก็จะให้ประชาชนเข้าชมฟรีนะครับทั่วประเทศ ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นกิจกรรมต่อมานี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราได้มีการส่งเสริมความเป็นไทยอย่างที่บอกเนี่ยก็คือ นำความเป็นไทยสู่ใจประชาชนทุกจังหวัดนะครับก็จะมีกิจกรรมที่ จัดการแสดงก็เป็นกิจกรรมอาจจะรื่นเริงนะครับก็มีการแสดงพื้นบ้านของแต่ละจังหวัดนะครับนี่จัดทุกจังหวัดตลอดเดือนมกราคมนะครับกิจกรรมต่อมานี่ก็เป็นเรื่องของ การจัดทำ เรียกว่าสคส.ออนไลน์ก็คือประชาชนที่เดี๋ยวนี้เราสื่อสารกันทางออนไลน์ก็ให้ประชาชนสามารถดาวน์โหลดรูปสคส.ซึ่งเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทยนะครับส่งให้ พี่ให้เพื่อน แล้วก็ผู้ใกล้ชิดได้แล้วก็มีคำอวยพรให้เสร็จนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น8กิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ ร่วมกิจกรรมของกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งทุกกิจกรรมเนี่ย ก็จัดทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคแล้วก็ไม่ได้เก็บเงินเลยครับ
แหล่งโบราณสถานเปิดกี่วันนะครับ
แหล่งโบราณสถานนี้เราก็เปิดตั้งแต่วันที่เราก็จะเปิดช่วง5วันก็คือ เท่าไหร่นะ7วันก็คือ30ถึงวันที่5 30 ธันวาคม 2558 ถึงวันที่5 มกราคม 2559
ทางด้านความปลอดภัยของประชาชนที่จะเข้าร่วมงานนะครับ
ก็ขณะนี้กระทรวงธรรมก็ได้ติดต่อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรในเรื่องของรถรับส่งในเรื่องของรถ ประจำทาง แล้วก็หน่วยงานความปลอดภัยก็ได้ร่วมมือกับทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกัน
คาดหวังว่าประชาชนจะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีปีที่ผ่านมานี่มี17ล้านเศษนะครับก็คาดว่าปีนี้ก็จะไม่น้อยกว่าเดิมก็คือ17ล้านก็คาดว่าจะมากกว่า18ล้าน คนขึ้นไปแล้วปีนี้สวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเราก็จากประสบการณ์ก็คือคนนี่จะหนาแน่นมากและบางวัดนี่ก็ไม่พอแล้วก็จัดสวดมนต์ ทาง สำหรับผู้ประชาชนที่อยู่ที่บ้านได้ด้วยนะครับก็จะมีอยู่ช่องหนึ่งที่จัดทำในเรื่องของตัวอักษรแล้วก็สวดมนต์พร้อมๆกับประชาชนที่อยู่ในสถานที่จริง
ท่านนายกรัฐมนตรีรับที่จะมาตั้งของไทยไหมครับ
ก็ยังไม่ได้ตอบรับมาครับ